เออพี่ มีอะไรสารภาพ
อืม
เอาออกมาก่อน
ทำไม
เออผมเพิ่งสังเกตว่า <laughs> แรมยังไม่ได้ใส่
โอ้ยซุปมาใส่แล่มเว้ย
คลิปวิดีโอของเราในวันนี้ครับ ผมจะเดินทางไปที่บ้านของพี่ฟ้าง หรือ Easy Boy ที่เรารู้จักกัน ได้รับสายตรงมาจากแกครับ บอกว่าช่วงนี้เนี่ยแกไม่ค่อยมีไฟในการทำงานเลย แกก็เลยอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆภายในห้องบ้างเผื่อจะให้มันมีแรงในการทำงานมากขึ้นอะไรประมาณนั้น ทีนี้แกก็บอกว่าคอมของแกเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเคสมานานนับเกือบ สอง ปีแล้ว ผมก็เลยบอกให้แกไปซื้อเคสครับที่เซ็นทรัลขอนแก่น แกก็เลยไปซื้อมาครับ น่าจะยี่ห้อ Thermaltake มั้งเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันที่หน้างานอีกทีนึง แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ผมอาจจะเก็บ footage มาได้ไม่ครบขั้นตอนบางขั้นตอนอาจจะมีการข้ามไปก็จะอธิบายโดยเอา footage จากช่องอื่นมาแปะบ้างเล็กน้อย เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ เออ สวัสดี มิวมิว มิวมิว โอ้ไม่สนใจเลยวะสวัสดีสมศักดิ์